ยอดขุนโจรโกวเล้งน.นพรัตน์ เซียวจับอิดนึงอยู่หนใด เซียวจับอิดนึงเซียวจับอิดนึงอีกแล้วเรื่องชั่วร้ายประดามีในโลกคล้ายกับถูกคนผู้นี้กระทำสิ้นหวยยู่เง็กกล่าวอย่างเคียดแค้นว่า มันช่วงชิงสตรีของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะช่วงชิงสตรีของมัน ฮวงซี่เนี้ยกล่าวว่า เขาช่วงชิงสตรีใดของท่าน มันช่วงชิงเปียเปีย น้ำแข็งของข้าพเจ้าไป เปียเปียเป็นใครหวยยู่เง็กกล่าวว่า เปียเปียเป็นเปียมวยข้าพเจ้าและเป็นคู่มั่นหมายข้าพเจ้า มันเดือดดาลกว่าเดิมปวดร้าวใจกว่าเดิมกล่าวสืบต่อ แต่เซียวจับอิดนึงถือดีที่มีพลังฝีมือสูงล้ำกว่าข้าพเจ้าร่ำรวยเงินทองกว่าข้าพเจ้า ช่วงชิงเปียเปียของข้าพเจ้าไปทั้งห้ามมิให้ผู้อื่นมองดูนางแม้สักแวบเดียว หวงซี่เนียกล่าวว่า เจ้าสำนักเตรียมชังเจียเทียนเจี๊ยเพราะมองดูนางแวบหนึ่งจึงถูกทำร้ายตาบอดไป หัวยู่เง็กผงกศีรษะรับแค่นหัวร่อกล่าวว่า หากพวกท่านเข้าใจว่าเซียวจับอิดนึงดีต่อพวกท่านก็คิดผิดแล้ว มันเพียงดีต่อเปียเปียเพราะเพื่อเปียเปียมันยินยอมกระทำทุกเรื่องราวหากเปียเปียต้องการให้มันควักดวงตาของพวกท่านออกมา มันก็ไม่ปฏิเสธ สิมเปียกุลพลันร้องว่า ข้าพเจ้าไม่เชื่อคำพูดที่ท่านกล่าวข้าพเจ้าไม่เชื่อแม้สักคำเดียว ท่านไม่เชื่อจริงๆหรือว่าไม่กล้าเชื่อไม่อาจหักใจเชื่อ ข้าพเจ้าแม้ตายก็ไม่ยอมเชื่อ ดูท่าท่านเป็นสตรีที่งมงายจริงๆ ซิมเปียกุลกล่าวว่าการก่อนข้าพเจ้าก็เคยปรักปรำเขา แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าทราบแล้วว่าเขาไม่ใช่คนประเภทนี้และไม่กระทำเรื่องเช่นนี้เด็ดขาด การก่อนมันอาจไม่ใช่คนประเภทนี้แต่ทุกผู้คนล้วนเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าท่านกล่าวอย่างไรข้าพเจ้าล้วนไม่เชื่อ หวยยู่เง็กตาเป็นประกายกล่าวว่า หากข้าพเจ้าสามารถพิสูจน์ยืนยันท่านจะทำอย่างไร ซิมเปียกุลกล่าวว่า ขอเพียงท่านสามารถพิสูจน์ยืนยันว่าเขากระทำเรื่องเช่นนี้จริงๆ ไม่ว่าท่านจะจัดการกับข้าพเจ้าอย่างไรก็ได้ หากข้าพเจ้าสามารถพิสูจน์ยืนยัน ท่านจะยินยอมแต่งงานกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าไม่ว่าท่านจะจัดการกับข้าพเจ้าอย่างไรก็ได้ ตกลงข้าพเจ้าเชื่อถือท่าน หวงซี่เนียกล่าวถามว่า ท่านตระเตรียมพิสูจน์ยืนยันต่อนางอย่างไร ข้าพเจ้าตระเตรียมให้นางไปชมดูเซียวจับอิดหนึ่งกับเปียเปียด้วยตนเอง ไปชมดูที่ใด ใต้เหงเหลา เหลาผู้ยิ่งใหญ่ เหลาผู้ยิ่งใหญ่เป็นสถานที่เยี่ยงไร เป็นสถานที่จับจ่ายเงินทอง หวงซี่เนียซักถามว่า เซียวจับอิดนึงอยู่ที่นั้น หลายวันนี้มันต้องอยู่ละแวกเมืองโซจิวขอเพียงมันอยู่ละแวกนั้นจะต้องรุดไป เพราะเหตุใด ทั้งนี้เพราะตอนนี้มันเป็นผู้ยิ่งใหญ่ หากไม่นำหญิงงามที่คล้ายบุปผาประดุจหยกไปอวดโอที่เหล่าผู้ยิ่งใหญ่ ใหญ่ไม่ใช่เสียทีที่ไปถึงเมืองโซจิวหวงซี่เนียกล่าวถามว่า ท่านคิดนำพาพวกเราไปอวดโอด้วย ขอเพียงพวกท่านยอมรับปากข้าพเจ้าประการหนึ่ง ท่านบอก พวกท่านได้แต่เบิกตาชมดูไม่อาจอ้าปากขึ้น เพราะเหตุใด ทั้งนี้เพราะพวกท่านพอส่งเสียงจะไม่พบเห็นอันใดแล้วหวงซี่เนียรับปากมันหัวยุ่งเง็กถามย้ำว่า ท่านสามารถปิดปากตลอดเวลาจริงๆหวงซี่เนียแทบกระโดดปราดขึ้นร้องว่า ท่านกระทั่งภรรยาตัวเองยังไม่เชื่อถือยังจะเชื่อถือผู้ใด หัวยุ่งเง็กกล่าวว่า บุรุษผู้หนึ่งหากเชื่อถือภรรยาตัวเองเกินไป ต้องเป็นตัวโง่งมตนหนึ่ง มันยิ้มพลางกล่าวสืบต่อ เอี้ยไข่ไถ่เป็นตัวโง่งม ไม่เช่นนั้นไหนเลยปล่อยให้ท่านหลบลี้หนีหน้ามาหวงซี่เนี้ยถามว่า ดังนั้นท่านตกลงใจไม่เชื่อถือข้าพเจ้า หัวยุ่งเง็กยิ้มให้แก่ซิมเปียกุลกล่าวว่า ข้าพเจ้าสามารถเชื่อถือนาง ข้าพเจ้าทราบว่านางเป็นสตรีที่สัตย์ซื่อ ข้าพเจ้าไม่สัตย์ซื่อ ผู้คนที่สัตย์ซื่อในห้องนี้คล้ายมีแต่นางคนเดียว อย่างนั้นท่านคิดจัดการกับข้าพเจ้าอย่างไร หวยยุ่งเง็กยิ้มพลางกล่าวปลอดโปร่งว่า ข้าพเจ้าย่อมนึกหาวิธีได้ หากท่านต้องการให้สตรีเช่นฮวงซี่เนี้ยนั่งกับที่อย่างเรียบเรียบร้อยร้อยต้องใช้วิธีที่พิเศษเฉพาะฮวงซี่เนี้ยนั่งกับที่อย่างเรียบเรียบร้อยร้อยทั้งนี้เพราะนางไม่อาจเคลื่อนไหว จุดเส้นที่อยู่ใกล้กับกระดูกข้อต่อบนร่างของนางล้วนถูกสยบไว้ บนใบหน้าคลุมแพรดำผืนหนึ่ง ในปากยังยัดเม็ดท้อเม็ดหนึ่ง วิธีนี้ไม่ถือว่าแยบยลแต่ได้ผลยิ่ง ใบหน้าซิมเปียกุลก็คลุมแพรดำผืนหนึ่ง โซจิวเป็นเมืองโบราณคร่ำครึ ดารุณีในห้องหอหากปรากฏตัวในที่สาธารณชน จะคลุมหน้าด้วยผ้าดำไม่มีอันใดพิเศษพิสดาร ดังนั้นผู้คนกลับไม่สังเกตสนใจพวกนางเป็นพิเศษ พวกนางแต่งตัวเลิศหรูสวมอาภรณ์แพรพันประดับมุกมณีแพรวพราวทั้งนี้เพราะที่นี้มีแต่ผู้ยิ่งใหญ่จึงมาได้ที่นี้ความจริงเรียกว่าโบตัวเล้า เหลาโบตันแต่ปกติไม่มีดอกโบตันงอกเงยมีแต่ผู้ยิ่งใหญ่ย่างกราย ดังนั้นเหลาโบตันกลายเป็นเหลาผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้เป็นเวลาสนธยา ยามสนธยามักเป็นช่วงเวลาที่จับจ่ายเงินทองง่ายดายที่สุดและคิดจับจ่ายเงินทองที่สุด คิดจับจ่ายเงินทองมายังที่นี้นับว่าประเสริฐสุดเมื่อมายังที่นี้ ดื่มน้ำชาป้านหนึ่งก็ต้องจ่ายเงินหลายตำลึง นอกจากของทุกสิ่งมีราคาแพงกว่าสถานที่อื่น 7-8 เท่าแล้ว ที่นี้คล้ายไม่มีที่พิเศษเฉพาะอันใด ดอกบัวตันโรยราแต่แรกที่ราวระเบียงนอกเหลาล้วนจัดเรียงดอกเบญจมาศหลายสิบกระถาง ดอกเบญจมาศบานสะพรั่งปูก็อวบอ้วนแล้ว ถือก้ามปูชมดอกเบญจมาศดื่มสุราหน้าพุ่มบุปผานับเป็นความสุนทรีเป็นการเสพสุขประการหนึ่ง บนเหลาจัดโต๊ะหลายสิบตัวมีโต๊ะว่างไม่มากนัก บุรุษที่มายังที่นี้ล้วนหน้าแดงเปล่งปลั่งสวมใส่เสื้อผ้าสีสันสดใสขับขี่ม้าพ่วงพีบางคนสะพายกระบี่บางคนโบกพัดจีบบนกระบี่ประดับมุกอัญมณีบนพัดวาดภาพเขียนตัวหนังสือของยอดจิตรกร สตรีทั้งหลายย่อมยิ่งแต่งตัวเฉิดฉาย คล้ายกับไม่ได้มายังที่นี้เพื่อรับประทานอาหาร หากแต่เพื่ออวดโออัญมณีจินดาของนาง หาทราบไม่ว่าตัวพวกนางเป็นเป้าหมายที่ถูกบุรุษทั้งหลายชักนำมาอวดโอในที่นี้ บุรุษผู้หนึ่งหากแม้นมีหญิงงามที่ประดับอัญมณีแพรวพรายอยู่ข้างกาย ใหญ่ไม่ใช่เป็นเครื่องประดับที่ดีที่สุดชนิดหนึ่ง ฮวงซี่เนียกับซิมเปียกุลยึดครองโต๊ะที่มุมห้องใกล้กับระเบียงเหลาหวยยู่เง็กสวมชุดเขียวใส่หมวกใบเล็กๆยืนสงบเสงี่ยมอยู่ด้านหลังพวกนาง กลับปลอมตัวเป็นเด็กรับใช้ที่ติดตามฮูหยินหรือเสียวเจี๊ยออกมา พวกนางแม้ไม่มีบุรุษอยู่เป็นเพื่อนแต่ก็ไม่ดึงดูดความสนใจของผู้คนเท่าใด สตรีที่มายังที่นี้ไม่แน่ว่าต้องมีบุรุษอยู่เป็นเพื่อน ในยุทธจักรก็มีผู้ยิ่งใหญ่สตรีไม่น้อย อย่าว่าแต่บางนางคิดมาตกปลาในที่นี้ บุรุษบนเหลาผู้ยิ่งใหญ่ล้วนเป็นปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ที่สุดนั่งอยู่ถัดจากพวกนางไปหลายโต๊ะ เป็นชายกลางคนไว้หนวดเรียวผู้หนึ่ง มันใบหน้ากลมผิวพรรณขาวสะอาดมือทั้งคู่ยังละเอียดอ่อนกว่าสตรี บนนิ้วมือสวมวงแหวนหยกสมัยฮั่น ขนาดเคืองกว่าเหรียญอีแปะวงหนึ่ง สตรีที่ข้างกายมันย่อมงดงามที่สุด มีเพียงงดงามมีหนำซ้ำยังเยาว์วัยดูไปต้องไม่สูงวัยกว่าบุตรีมัน ดวงตากลมโตงามซึ้งทั้งคู่ ยังแฝงแววไร้เดียงสาอยู่หลายส่วน ปากน้อยๆมักเชิดอยู่ตลอดเวลา ยามยิ้มจะย่นจมูกก่อนเป็นความงามหยาดเยิ้มอย่างบอกไม่ถูกคมขำอย่างบอกไม่ถูกนี่เป็นแบบลักษณะของสตรีที่บุรุษชมชอบที่สุดประเภทหนึ่ง ดังนั้นบุรุษที่โต๊ะข้างเคียงอดชำเลืองมองนางไม่ได้ ดวงตาของสตรีบนเหลาก็อดเหลียวมองดูต่างหูหยกมรกตซึ่งเขียวกว่าสายน้ำวสันต์ที่ประดับอยู่บนใบหูของนางคู่นั้นมิได้ นั่นเป็นหยกโจ้บอเล็ก เขียวท่านย่าที่แท้จริง เขียวจนเรืองรองเขียวอย่างสุขใส เขียวจนสตรีทุกนางล้วนหวั่นไหวใจ สายตาที่ทั้งอิจฉาทั้งเลื่อมใสนี้สร้างความปลาบปลื้มยินดีแก่นางยิ่ง สามารถเป็นภรรยาของหลิวโซจิวหลิวแห่งเมืองโซจิว นับเป็นเรื่องราวที่น่าปลาบปลื้มยินดี ไม่ว่าเป็นภรรยาน้อยลำดับที่เท่าใด ล้วนปลาบปลื้มยินดีจุดเดียวกัน อาศัยต่างหูคู่นี้เมืองโซจิวยากจะมีคู่ที่สองอีก ที่ด้านหลังของพวกมัน นอกจากหญิงรับใช้นางหนึ่งและเด็กรับใช้หน้าตาคมขำผู้หนึ่งแล้วยังมีชายฉกรรจ์ชุดดำหน้าเขียวคล้ำหว่างเอวสะพายกระบี่ผู้หนึ่ง หลิวโซจิวไม่ว่าไปถึงที่ใด ต้องมีผู้คุ้มกันคนหนึ่ง ผู้คุ้มกันทั้งสี่ของหลิวโซจิวไม่มีผู้ใดที่ไม่ใช่มือดี ชายฉกรรจ์สะพายกระบี่ผู้นี้แทรกกอเรียกว่ากอกังฉายาตุยฮวงเกี่ยมกระบี่ไล่ลม ในยุทธจักรมีคนฉายาตุยฮวงเกี่ยมกระบี่ไล่ลมไม่น้อย แต่ผู้ที่สามารถมีฉายานี้สมควรลงมือด้วยความรวดเร็ว แต่เมื่อมันมองดูผู้คนที่นั่งประจำโต๊ะด้านตรงข้ามทั้งสอง สีหน้ากลับปรากฏแววเคารพยกย่องขึ้น กอกังมิเพียงมีเพลงกระบี่รวดเร็วมีหนำซ้ำยังเป็นนักเลงเก่าอันช่ำชองมันรู้จักคนทั้งสองนี้ ผู้ที่ออกท่องยุทธจักรต่อให้ไม่รู้จักคนทั้งสองนี้อย่างน้อยต้องได้ยินชื่อของพวกมันมา แปะตงสังเหียบ สองผู้กล้าแปะตงมีเพียงเป็นทายาทตระกูลสูงศักดิ์มีหนำซ้ำเคยประกอบเรื่องราวระบือลือลั่นเป็นที่สมใจผู้คนอยู่หลายประการ โดยเฉพาะยี่เหียบผู้กล้าที่สองอาวเอียงบุญตง ใช้ห่วงจื้อบอหลีหุนควงห่วงแม่ลูกพรากวิญญาณคู่หนึ่งเป็นอาวุธ ถือเป็นอาวุธนอกสารบบที่สาบสูญจากการถ่ายทอดมานาน ตระกูลอาวเอียงความจริงเป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ที่มั่งคั่งที่สุดในบูลิม มันสองพี่น้องย่อมเป็นผู้ยิ่งใหญ่เช่นกัน เซียวจับอิดหนึ่งเล่า ไม่พบเห็นเซียวจับอิดหนึ่งพวกนางรออยู่ที่นี้เป็นเวลา2 วันแล้ว เซียวจับอิดหนึ่งยังไม่ปรากฏกายขึ้น ห่วงซี่เนี้ยแทบไม่คิดรอคอยสืบไป เรื่องเช่นนี้นางไม่อาจทนทานรับได้จริงๆแต่แล้วยามนั้น เซียวจับอิดนึงมาแล้ว การรอคอยคนมักเป็นเช่นนี้ท่านยิ่งร้อนใจยิ่งไม่พบผ่าน ท่านไม่คิดรอคอยสืบไปมันผ่านมาแล้ว รถม้าลงรักสีดำใหม่เอี่ยมคันหนึ่งใช้ม้าพ่วงพี8ตัวลากเทียมแล่นมาจอดนิ่งอยู่ที่หน้าประตู แม้แต่ห่วงซี่เนี้ยก็ไม่เคยพบเห็นรถม้าที่งามหรูถึงเพียงนี้มาก่อน เซียวจับอิดนึงโดยสารรถม้าคันนี้แต่เขาไม่ได้มาเพียงลำพัง นอกจากเด็กรับใช้2คนหญิงรับใช้4นางและคนขับรถที่สวมใส่เสื้อผ้าแพรพันนั้น ยังมีหญิงงามผมดำขลับ สวมใส่ชุดขาวราวหิมะนางหนึ่งร่วมทางเป็นเพื่อนเขา นี่คือเปียเปียน้ำแข็ง เมื่อมองจากชั้นบนลงไปไม่อาจเห็นสีหน้าของเปียเปียเพียงเห็นผมเผ้าดำขลับที่เรียบลื่นกว่าแพรพันนุ่มนิ่มกว่าสายใหญ่ตลอดจนไข่มุกเม็ดเขื่องกว่าผลลำไยบนเรือนผมของนาง เซียวจับอิดนึงเดินนำหน้า นางล้าหลังครึ่งก้าวในมือที่ขาวผ่องเรียวงามคล้องแขนของเซียวจับอิดนึงเบาๆ ทั้งสองลงจากรถ ผ่านเข้าประตูมาแล้ว ยามมองจากชั้นบน ยังไม่อาจเห็นใบหน้าของเขา คนผู้นี้เป็นเซียวจับอิดนึงจริงๆ ห่วงซี่เนี้ยกับซิมเปียกุลล้วนเบิกตากลมกว้างมองดูบนบันได รู้สึกว่าหัวใจเต้นถี่เร็วขึ้น3 เท่า ลมหายใจคล้ายกับชะงักขาดห่วง พวกนางภาวนาว่าสามารถพบพานเซียวจับอิดหนึ่งแต่ก็มุ่งหวังว่าคนผู้นี้มิใช่เซียวจับอิดหนึ่ง บนบันไดบังเกิดเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาหัวใจของพวกนางยิ่งเต้นยิ่งถี่เร็ว ทันใดลมหายใจของพวกนางชะงักขาดห่วง พวกนางมองเห็นดวงตาคู่หนึ่งดวงตาที่สุกใสคู่หนึ่ง สุกใสราวดวงตาที่จรัสแสงที่สุดในคืนชิวเทียน คนผู้นี้เป็นเซียวจับอิดหนึ่งจริงๆ เซียวจับอิดหนึ่งมาแล้ว เซียวจับอิดหนึ่งความจริงเป็นคนไม่พิถีพิถันการแต่งกาย บางครั้งกระทั่งถุงเท้ายังไม่สวมใส่ แต่ยามนี้กลับสวมเสื้อผ้าเนื้อแพรพันอันล้ำค่า ตัดเย็บอย่างประณีตรัดรูปเนื้อผ้าเป็นสีดำสนิทดำราวกับดวงตาของเขา เสื้อผ้าที่อ่อนนุ่มรับรูปทำให้เขาดูไปคล้ายทวนที่เพิ่งหลอมสร้างเสร็จเล่มหนึ่งทั้งเรืองรองสูงโปร่งตั้งตรง ไหล่บ่าของเขาไม่กว้างเกินไปแต่เอวเล็กเรียวยิ่ง ผูกสายรัดเอวหนังสีดำบนสายรัดเอวเสียบดาบเล่มหนึ่ง ดาบสั้นลักษณะพิเศษเล่มหนึ่งฝักดาบคล้ายตีด้วยทองคำแต่ฝังไข่มุกนิลที่น้อยครั้งจะพบเห็น3 ลูก ดาบเช่นนี้ขับอาภรณ์สีดำชุดนั้นทำให้ยิ่งเจิดจ้าสะดุดตาอย่างบอกไม่ถูก เซียวจับอิดนึงในตอนนี้รู้สึกสวมใส่เสื้อผ้าที่ประณีตกว่าเดิม เซียวจับอิดนึงความจริงไม่พิถีพิถันเครื่องแต่งกายไม่เคยโกนหนวดเครามาก่อน บางครั้งถึงกับไม่ได้อาบน้ำหลายวัน แต่ยามนี้ใบหน้าของเขาโกนจนหมดจด แม้กระทั่งเล็บก็ตัดเรียบร้อยผมเผ้าของเขายังผ่านการหวีสางอย่างถี่ถ้วนเสื้อผ้าก็เรียบตรงปราศจากรอยยับย่นแม้แต่น้อย ห่วงซี่เหนียมองดูเขาอย่างแตกตื่น หากไม่ใช่ปากถูกเม็ดท้อยัดไว้ ยามนี้คงอดร้องออกมาไม่ได้ นางแทบไม่เชื่อว่าคนผู้นี้คือเซียวจับอิดนึงที่นางเคยรู้จัก เซียวจับอิดนึงคล้ายชราแล้ว นอกจากดาบเล่มนั้นเปียเปียนับเป็นเครื่องประดับเพียงหนึ่งเดียวของเขา นางนับเป็นสตรีที่บุรุษทั้งหลายถือเป็นความภาคภูมิใจจริง นางอายุยาวอย่างยิ่ง ผิวพรรณค่อนข้างซีดขาวไปบ้าง แต่ทำให้นางดูไปยิ่งอ่อนแอนแบบบาง ดวงตาของนางก็สุกใสบริสุทธิ์ดุจทารก แต่แฝงความหม่นหมองอย่างบอกไม่ถูกชนิดหนึ่ง สตรีที่โต๊ะของหลิวโซจิวความจริงเป็นหญิงงามที่ยากจะพบพาน แต่ยามนี้พอเปรียบกับนางคล้ายเปลี่ยนเป็นพื้นเพธรรมดาขึ้นมา ห่วงซี่เนี้ยพลันพบว่าความงามของเปียเปียกลับเป็นแบบเดียวกับซิมเปียกุลเพียงแต่อ่อนเยาว์กว่าอ่อนแอนแบบบางกว่าซิมเปียกุล นางไม่ได้อ่อนโยนนุ่มนวลและสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเช่นเดียวกับซิมเปียกุล ไม่ว่าผู้ใดล้วนดูออกว่า นางเป็นสตรีที่ทระนงถือดีนางหนึ่ง นอกจากเซียวจับอิดหนึ่งแล้วในโลกคล้ายไม่มีผู้ใดคู่ควรกับการให้นางเหลือบแล ต่อให้ผู้อื่นตายที่เบื้องหน้านางนางก็ไม่เหลือบแลมากความ หัวใจซิมเปียกุลตกวูบลง แม้แต่นางก็มิอาจไม่ยอมรับว่า เปียเปียเป็นสตรีที่คู่ควรให้บุรุษทุกรูปนามเสียสละทุกสิ่งจริงๆมีแต่เปียเปียจึงคู่ควรกับเซียวจับอิดนึงทั้งนี้เพราะนางยังเยาว์วัยและไม่สร้างความยุ่งยากให้แก่เซียวจับอิดหนึ่ง ซิมเปียกุลพลันรู้สึกว่านางไม่สมควรรุดมา นางตกลงใจว่าจะไม่ให้เซียวจับอิดนึงพบเห็นนางอีก และไม่สร้างความลำบากยากใจให้แก่เซียวจับอิดนึงอีก หากปราศจากบุคคลเช่นเราเขาคงมีความสุขหรรษากว่าเดิม ซิมเปียกุลขบริมฝีปากโดยแรงน้ำตาไหลรินลงอาบแก้ม เซียวจับอิดนึงทราบว่าผู้อื่นกำลังมองดูเขาทุกผู้คนล้วนมองดูเขามองดูเสื้อผ้าของเขามองดูดาบของเขา มองดูหญิงงามที่ข้างกายเขา เซียวจับอิดนึงความจริงไม่ชมชอบให้ผู้อื่นจับตาดูเขา แต่ตอนนี้กลับแปลเปลี่ยนไป มิเพียงแปลเปลี่ยนเป็นไม่นำพาถึงกับคล้ายยังภาคภูมิใจยิ่ง เซียวจับอิดหนึ่งกลับคล้ายแปลเปลี่ยนเป็นบุคคลชมชอบอวดโอเช่นเดียวกับลิ้วโซจิว มือของเปียเปียยังคล้องแขนเซียวจับอิดหนึ่งไว้ ยามปรากฏตัวในที่ชุมชนเช่นนี้ออกจะสนิทสนมเกินไป แต่นางก็ไม่นำพานางแม้ยิ้มน้อยๆกลับยิ้มเพื่อเซียวจับอิดหนึ่งคนเดียว ยิ้มอย่างอ่อนหวานยิ่งและถือดียิ่ง นางทราบว่าประกายประดามีบนเหลาโบตันนี้ล้วนถูกพวกเขาช่วงชิงไปสิ้น พวกเขาเดินเข้าเหลาคล้ายกับเจ้าชีวิตชักนำฮองเฮาเข้าสู่ท้องพระโรงก็ไม่ป่าน เสมียนเหลาสุราเดินนำหน้า ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มประจบกล่าวว่า ทางด้านนั้นยังมีโต๊ะติดหน้าต่างตัวหนึ่งตัวเอี้ยเชิญนั่งทางด้านนั้นก่อนผู้ต่ำต้อยจะชงชามาป้านหนึ่ง เซียวจับอิดนึงยิ้มพลางผงกศีรษะรับเขาไม่ได้สนใจรับฟังคำพูดของคนผู้นี้ และไม่ได้สังเกตสนใจผู้คนบนเหลาสุรา เขาดูไปคล้ายยังอยู่อีกโลกหนึ่ง โลกที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้อื่นโลกหนึ่ง เมื่อพวกเขาเดินผ่านหน้าหลิวโซจิว เปียเปียพลันหยุดยั้งลงจับจ้องมองต่างหูหยกมรกตคู่นั้น สตรีสาวที่สวมต่างหูยิ้มแล้ว นางนับว่ามีสิ่งของที่นางพญาหญิงยโสนางนี้ไม่อาจเทียบเทียมได้อยู่สิ่งหนึ่ง เปียเปียเหนี่ยวรั้งเซียวจับอิดนึงไว้กล่าวว่า ท่านเห็นว่าต่างหูคู่นี้เป็นอย่างไร เซียวจับอิดนึงไม่ได้เหลือบแลเพียงผงกศีรษะกล่าวว่า ยังไม่เลว ข้าพเจ้าชมชอบสีสันของมัน ท่านชมชอบ ข้าพเจ้าชมชอบยิ่งเพียงไม่ทราบโกเนียนางนี้ยินยอมยกให้แก่ข้าพเจ้าหรือไม่ นางต้องยินยอมแน่นอน หลิวโซจิวรับฟังจนหน้าแปลเปลี่ยนไป อดกล่าวมิได้ว่า เราทราบว่านางต้องไม่ยินยอม เซียวจับอิดหนึ่งยิ้มแล้วรอยยิ้มกลับเป็นเช่นการก่อนที่ทั้งเกียจคร้านและแฝงแววเย้ยหยันยังบอกไม่ถูกกล่าวว่า ท่านทราบเรื่องของนาง เราย่อมทราบทั้งนี้เพราะต่างหูคู่นี้ความจริงเป็นของเรา แต่ท่านกำนันให้แก่นางแล้ว ตัวนางก็เป็นของเรา เซียวจับอิดนึงทอดถอนใจกล่าวว่า ท่านกล่าวเช่นนี้ไม่กลัวทำร้ายจิตใจของนางหรือ สตรีสาวนั้นก้มศีรษะลงดวงตาอดทอแววตัดพ้อรันทดมิได้ เซียวจับอิดนึงมองดูนางแวบหนึ่งยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ท่านเป็นภรรยาของมัน สตรีสาวนั้นสั่นศีรษะเซียวจับอิดนึงถามสืบต่อเป็นบุตรีของมัน สตรีสาวนั้นสั่นศีรษะอีกรา เซียวจับอิดนึงกล่าวว่า อย่างนั้นท่านไฉนเป็นของมัน หลิวโซจิวพลันกระโดดปราดขึ้นร้องว่า ทั้งนี้เพราะเราซื้อนางไว้แล้ว ซื้อด้วยเงินมากน้อยเท่าใด ท่านไม่ต้องยุ่งเกี่ยว หากเราต้องการยุ่งเกี่ยวเล่า ในที่สุดหลิวโซจิวกระโดดปราดขึ้นร้องว่า เจ้าเป็นตัวอะไรกลับกล้าเสียมารยาทต่อเราถึงเพียงนี้ เราไม่ใช่ตัวอะไรเราเป็นคน หลิวโซจิวขุ่นแค้นจนหน้าเขียวคล้ำพลันตวาดว่ากอกัง กอกังเลื่อนมือจับด้ามกระบี่แต่แรกพลันขวางร่างยืนอยู่เบื้องหน้าเซียวจับอิดหนึ่ง หลิวโซจิวกล่าวว่า เราไม่ต้องการเห็นคนผู้นี้อีกเชิญมันลงไป กอกังจับจ้องมองเซียวจับอิดหนึ่งอย่างเย็นชากล่าวว่า เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการเห็นท่านอีกท่านได้ยินหรือไม่ เซียวจับอิดหนึ่งตอบว่า ได้ยินอย่างชัดเจน ท่านยังไม่ไปให้ไกลกว่านี้ เราชมชอบที่นี้ หรือท่านคิดนอนอยู่ที่นี้ ท่านคิดให้เรานอนลงใช่แล้ว มันพลันชักกระบี่แทงปราดใส่ทรวงอกเซียวจับอิดหนึ่ง ประกายกระบี่วูบขึ้นดุจสายฟ้ากระบี่ไล่ลมมีความรวดเร็วจริงๆมีบ้างบางคนอดอุทานอย่างแตกตื่นมิได้ เห็นแน่ชัดว่ากระบี่นี้จะแทงใส่ทรวงอกเซียวจับอิดหนึ่งแล้ว แต่เซียวจับอิดหนึ่งกระทั่งเคลื่อนไหวยังไม่ได้เคลื่อนไหว เพียงแต่ยื่นมือออกดีดนิ้วใส่กระบี่มันเบาๆคราหนึ่ง ได้ยินเสียงติงคมกระบี่พันหักสะบั้นหักเป็นความยาว 7-8 ท่อน เสียงติงดังอีกคราคมกระบี่ที่หักร่วงหล่นลงบนผืน กอกังหน้าแปลเปลี่ยนไป ร้องโพล่งว่าท่าน ท่านเป็นใคร เราแซ่เซียว เซียวอะไร เซียวจับอิดหนึ่ง